424 ธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นไฉน โยคาวจรบุคคลเจริญฌานเป็นโลกุตระ อันเป็นเครื่องออกไปจากโลก นำไปสู่นิพพาน เพื่อละทิฏฐิ เพื่อบรรลุภูมิเบื้องต้น สงัดจากกาม สงัดจากกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌาน เป็นทุกขาปฏิปทา ทันธาภิญญา ละถึง อยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะ มีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นกุศล โยคาวจรบุคคลสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌาน ชนิดอัปปนิหิตะ เป็นทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา ละถึงอันเป็นวิบาก เพราะกุศลฌานเป็นโลกุตระ อันได้ทำไว้แล้ว ได้เจริญไว้แล้วนั้นแล อยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงปัญญินทรีย์ ละถึงอวิกเขปะ มีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอัพยากฤต